ทุกคนครับผมเจอผู้สร้างแบบนี้ว่ะเฮ้ย โอ้โหผมเจอได้ไงวะทุกคนดูดิ
แอนนี่
เจอสองคนเลยนะเนี่ยเจอคนเนี้ย
เห็นรถแล้วขัดตาขัดใจมากขัดตาเหรอ
คนนี้แล้วก็คนนี้นะครับทุกคนเนี่ย เฮ้ยทุกคน
มันรอ นั่งบ้านนะแอน
เจอได้ไงวะ โคตรดีใจเลยอ่ะเยอะเกิน รวย เฮ้ย ผมขอถามมาดิ อันนี้ผมถามคนไทยนะ เฮ้ยทุกคนดูดิเจอได้ไงวะ แล้วผมไม่มีเพื่อนเขาด้วยนะเนี่ยเขายังไม่ได้รับเพื่อนผม เอ้ยคนไหนวะ นี่ใช่ปะ
โอ้ยเมื่อไหร่คือไอจะไปอาบน้ำสักทีอะนี่
รอค่ะ
คนดูดิดูเด้ผมเจอว่ะเนี่ย คนไหนวะนี่เนี่ย เขายังไม่รับเพื่อนผมเลยนะเนี่ย ถ้ารับผมอาจจะได้บัฟว่ะ ดูดิทุกคนเจอผู้สร้างว่ะ ลองขอเป็นเพื่อนดูนะครับ ขอหมดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเขาฆ่าคนนี้ด้วยว่ะ ทุกคนผมดีใจมากเลยนะทุกคนผมละ เจอแอดมินเนี่ยโอ้โหโคตรดีใจเลยอะ ให้ผมกดขอเพิ่มเพื่อนไม่ได้ช่างแม่งเถอะ
ฮัลโหลแอนได้ยินปะ
ผมว่าผมจะเอาบัฟซะหน่อยนะเนี่ย เอ้ยเนี่ยเขาเล่นด้วยเหรอ เข้าไปด้วยดิ เฮ้ยทุกคนมันเล่นได้ด้วยปะเนี่ย
มาเลย
เฮ้ยอ้าว แล้วผมเข้าไปเล่นด้วยได้วะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าแอดมินเขาจะเล่นเป็นตัวอะไรครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ะ เฮ้ยเนี่ย จริงๆว่ะทุกคนเจอนะเขาจะเล่นเป็นอะไร
กูเกลียดแต่ของ
ทะเลทรายแล้วไง
ทำไมมันต้องมีอีขีดแดงๆด้วย ไม่เวลากูจะโดดอะแม่งมันมี กากบาทอะกูไม่ชอบตรงนั้นแหละ
มาครับเดี๋ยวผมมาเล่นเป็นตัวนี้เลย มันอัพมันบัฟแล้วนะ เอ้า
โอ้เชื่อกับเอก
เอ้า
แต่ละตัวนี้เป็น
มาแล้วครับผมเสกไททันสปิเกอร์แมนได้แล้วโหเว้ย แอตตูช่วยเลย
มันมีอีกตัวนึงระวัง มันเพิ่งเกิดนะ
มาว่ะทุกคนผมเสกไททันสปิเกอร์แมนได้แล้ว
อย่าลาดอย่าลาดอย่าลาด
โอ้ย โคตรโหดนะทุกคนดูดิ นี่เจอแล้วเจอผมยิงใส่ยับเลยไง
หยุดเถอะ หยุดหนีเถอะยังไงมึงก็ตายอ่ะ โอ้โห
พี่แอดเนียมจะได้ตัวใหม่มากกว่า ไฟล์อะไร
อย่างแรกเลยกูไม่ได้คิว ขอคิวเดียว
อะไรเนี่ย
เวรกรรมอะไรวะ
ปรับปรุง แล้วทำไมผมตายเลยอ่ะ นี่ครับทุกคนวันนี้ผมก็มาเจอแอดมินนะ ไอตัวนี้ทำไงครับถ้าใครทำเป็นแล้วก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ
ไอ้นั่นจะตายแล้วนะ เจ็บหนักเข้าโรงพยาบาลเปล่า
เข้าไปเข้ามาดันเจอแอดมินซะงั้นนะครับทุกคน
ไหนวะ มึงรีบหนีไป โอ้ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้อะไรวะ
เจอเฉยเลยโคตรดีใจเลยนะเอ้ยไททันสปิเกอร์แมน
แม่เหลือคิวเดียว
buff เหรอเลือด 5,500 เลย เอ้ยไททันสปิเกอร์แมนโดน buff ว่ะ เอ้ยเลือดตั้ง 5,500 เลยนะครับทุกคนพี่น้องชาวไทย โห
มึงได้อะไรแทนไอ้สัตว์
เล่นง่ายขึ้นเลยล่ะ
แต่มึงดูระยะกูกับ
เรื่องนี้ก็แดดได้อะ เดี๋ยวผมยิงหายหมดแหละจังหวะนี้เนี่ย มันก็เดี๋ยวมันก็หายไปเดี๋ยวมันก็ถ้าผมบอกเกมเดี๋ยวมันก็หายโดนหาย เลยนะหายโดน buff ปะตัวเนี้ยเลือด
กู
buff ทีแม่ง 10,000เลยนะ
อยาก ได้อีกคิวเดียว
แอดมินเขาเล่นเป็นตัวอะไรเนี่ยทำไมอยู่ดีๆผมตายล่ะ ว้าย
แอนหิวคิวอะ
อยู่ดีๆกูตาย
เรียบร้อยเลยเหลือคนเดียว
เล่นนั่นอมองอัดอัพ บัฟปะไม่บัฟหรอ ไม่เท่าเดิม ไม่ครับเจอผมยิง แป๊บเดียวผมตายเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็